อนุทินรับรู้จักเบนสมิธแต่ไม่สนิท ชี้ภาพเก่า สิบ ปี รู้อยู่แล้วใครปล่อย ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทย ให้สัมภาษณ์กรณีปรากฏภาพถ่ายร่วมกับนายเบนสมิธ นักธุรกิจที่ถูกสหรัฐจัดอยู่ในกลุ่มบุคคลเสี่ยง เกี่ยวข้องขบวนการสแกมเมอร์ข้ามชาติ และอยู่ในเครือข่ายที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน อายัดครับว่า สื่อก็เห็นอยู่แล้วว่าภาพดังกล่าวถ่ายเมื่อไหร่ วันที่ สาม ธันวาคม ที่ตนไปแถลงข่าวเรื่องการยึดทรัพย์สแกมเมอร์ สื่อก็ถามว่าใครมีเส้นมีสาย ตนก็พูดชัดเจนว่าหากไปถึงใครก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายทั้งหมด เมื่อถามว่าจะมีการออกหมายจับนายเบนสมิธหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าถึงใครก็โดนคนนั้น และเรื่องการออกหมายจับหรือไม่นั้น ต้องไปถามตำรวจ เส้นเงินถึงใครก็คนนั้น ตนถึงบอกว่าปิดชื่อถือพฤติกรรมถามอีกว่ารู้จักกับนายเบนสมิธหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่ารู้จักรู้จักแต่ไม่สนิท และภาพที่ปรากฏคือการเจอกันครั้งแรก ถามต่อว่าการเจอครั้งนั้น นายเบนสมิธบอกหรือไม่ว่าทำธุรกิจอะไร นายอนุทินส่ายหน้าพร้อมบอกว่าเป็นคนที่คุยกันในลักษณะเพื่อนของเพื่อน ถามว่ารู้จักหรือไม่ก็รู้จัก หลังจากนั้นก็เจอกันตามงานก็ทักทายซักว่าเคยเจอกันกี่ครั้ง นายอนุทินกล่าวว่า โอ้โห ถามอะไรขนาดนั้น ก่อนย้อนถามสื่อว่าเจอกันกี่ครั้งหมายความว่าอย่างไร เขาก็มีแวดวงเจอในงานประมาณ ห้าถึงหก ครั้ง ผู้สื่อข่าวถามอีกว่า แสดงว่านายเบนสมิธรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่บ้านเมืองเยอะใช่หรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า สื่อก็เห็นจากรูปแล้ว ทำไมจะมาเอากับเรื่องรูปที่ถ่ายเป็นสิบปีเมื่อถามย้ำว่าการปรากฏภาพดังกล่าวเป็นเกมการเมืองหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า แล้วแต่คิด ปกติแล้วตนไม่ได้ติดต่อ และไม่ได้มีธุรกิจร่วมกับนายเบนสมิธ และจำไม่ได้หรือที่เขาไม่ได้สัญชาติไทยเสียที เมื่อถามว่าเรื่องนี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ถูกปลดจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่า ใช่ ก็ว่าเป็นหนึ่งสาเหตุในข้อหาที่ผมโดนขอออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย แต่ยืนยันไม่ใช่เป็นการปลดจากรัฐบาล ตอนนั้นย้ายให้ผมไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข แต่ผมไม่เอา เขาไม่ได้ปลดผมออกจากรัฐบาล ผมถอนตัวเองเมื่อถามว่าพยายามกู้ภาพรัฐบาลจากปัญหาน้ำท่วม ด้วยการปล่อยภาพนี้ออกมาเหมือนพยายามจะดึงลงเหวด้วยกัน นายอนุทินกล่าวว่าคิดวิเคราะห์และแยกเรื่องให้ถูก เมื่อถามย้ำว่าทราบหรือไม่ว่าใครเป็นคนปล่อยภาพดังกล่าวออกมา นายอนุทินตอบว่ารู้หมด สื่อก็รู้ถามต่อว่านายรังสิมันต์โรม รองหัวหน้าพรรคประชารัฐ ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าการรู้จักกับนายเบนสมิธเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ไม่อยากแก้ปัญหาสแกมเมอร์ นายอนุทินย้อนถามสื่อว่า โอ้โห นี่อะนะที่ไม่แก้เรื่องสแกมเมอร์ you know me little go รู้จักตนน้อยไป